วันนี้ครับศึก ทางด้านศึกเพชรยินดีครับ มาเราให้ดู ไฮไลท์ก่อนเลยครับวันนี้มาแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับคู่นี้ก็เป็นการพบระหว่าง เมืองไทย สอบุญเยี่ยมนะครับกับจิ้งหรีดทองปวรสิงห์นะคู่นี้ทางด้านจับแป๊ะบอกว่า ทีเด็ดในรายการทางด้านเมืองไทย ขึ้นมาก็ทางด้านเมืองไทยครับเป็นต่อนิดเดียวนะครับประมาณเจ็ดสี่สองหนึ่งแล้วหมดที่ยกที่สองก็ประมาณสี่หนึ่งนะครับและนี่คือยกที่สามทางด้านเมืองไทยครับก็พยายามอาศัยเอ่ออาศัยตัวใหญ่ครับแล้วมีไล่แขนมีดักแทง นี่ฮะทำท่าจะเจียวจ้าวอยู่พักหนึ่งครับจิ้งหรีดทองนี่หักทางด้านเมืองไทยเนี่ยลงไป แล้วก็ นอกจากนั้นครับจิ้งหรีดทองก็ได้หักแค่ทีเดียวครับ เมืองไทยก็เดินถึงตัวถึงตัวถึงตัว แล้วก็เรียบร้อยครับตัวเล็กย่อมเสร็จตัวใหญ่แน่นอนครับ ยกนี้ครับนี่ครับไปแล้วครับเม็ดนี้เมาแล้วก็โดนอีกชุดครับจิ้งหรีดทองเมาครับ พอเมาก็โดนย้ำอีกชุดหนึ่งครับไปแล้วครับ กรรมการนับได้ประมาณถึงสามครับ แล้วก็ยุติการชก ที่ได้จริงๆนะครับแหมฟอร์มของจิ้งหรีดทองปวรสิงห์นี่กำลังฮอตฮอตอยู่เลยครับมาโดนแบบ แต่โดนเยอะเมื่อวานโดนเยอะครับเมื่อคืนโดนเยอะครับ เมืองไทยสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหชนะเป็นว่าเล่นเลยเว้ยน้อง ชนะยอดเพทายชนะก้องบุรีแล้วก็มาน็อกทางด้านจิ้งหรีดทองอีก
ครับ
เราชนะเพราะเราใหญ่หรือเปล่า
ต่อน้ำหนักให้เขานะครับ
อาวุธมวยวันนี้เขารุนแรงไหม
ก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่เขาจะฝีมือนิดหนึ่งครับ
เหรอ แล้วช่วงที่โดนล้มกิ้งล้มหงายนี่ไม่ยุบเลยเนี่ย
ก็ซ้อมเราได้ รูปร่างสูงกว่าด้วย แล้วก็ซ้อมดีด้วย
เหรอ แล้วช่วงจังหวะนั้นเนี่ย จังหวะไหนที่ทางด้านจิ้งหรีดทองนี่โดนจนเมาไปเมามา
จังหวะที่เขาโดนศอกครับ
ศอกแรก
ครับ
แล้วที่เขาลงล่ะ
ก็ซ้ำอีก ศอกซ้ำอีก
สัก เต็มไหมลุงนั้น
ก็เต็มครับ
ชนะเขาว่าเขาเนี่ยเพราะว่า อาวุธมวยอะไรครับ
อาวุธเยอะครับ อาวุธหลากหลาย
หลากหลายกว่าเนอะ
ครับ
มีใครแค้นในใจบ้างไหมตอนนี้ ที่อยากจะเจอ
ก็ใครได้หมดครับ
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนัก เก้าและสิบ
ใครก็ได้นะ
ครับ
เจอได้หมดนะ
ครับ
ร่างกายดีเหลือเกินแพ้ไม่เป็นเลยล่ะสุดยอดนะน้อง
ครับผมครับ
เขายังชั่วยังจิ้งหรีดทอง หายมึนแล้วนะ เต็มไหมลูกนั้นน่ะที่โดนอ่ะ ไหนดูดิ โอ้โหเลือดเต็มเลย ไหนดูนะโดนดั้งเหรอ
ตรงนี้ครับ
จังหวะไหนช่วงจังหวะไหนน้อง
ช่วงสับศอกซ้ายครับ
เหรอที่เมาแล้วอีกทีลงเลยใช่ไหม คมไหมศอกเนี่ยของทางด้านเจ้าเมืองไทย
คมครับ
คมอยู่นะ ไม่ไหวนะเราเล็กเลยเนาะ ไปแล้วครับเราไปดูคู่รองเลยครับเมื่อวานนี้ก็มีการเดิมพันถึงล้านหกแสนครับ ฝ่ายแดงก็คือนพกิจกกัมปนาทน้ำเงินเพชรมงคลทอเทพสุทินนะครับ ก็สองยกครับนพกิจต่อประมาณสามสองครับและนี่คือยกที่สามที่ทางด้านเพชรมงคลนี่ก็ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาครับ แต่ว่านพกิจเมื่อวานนี้แกมาแบบชนิดว่าเขาเรียกว่ามาดีเหลือเกิน แล้วก็เดินเข้าไปเตะขวาเตะซ้ายหมดสามยกครับราคาทางด้านนพกิจขยับต่อห้าสองครับแล้วก็ยกที่สี่ครับเป็นยกที่ทางด้านเพชรมงคลเนี่ยสองนาทีแรกทำดีเหลือเกิน โดยเฉพาะแข้งซ้ายครับแข้งขวาไหนมีหมุนตีมีหัก นี่ครับลูกนี้ครับกำลังจะได้เปรียบแต่กรรมการท่านบนในขวางครับ แล้วก็นอกจากนั้นนี่เจ้าเพชรมงคลรับหมัดอย่างเดียวครับ โดนเตะโดนต่อยโดนอะไรเข้าไป แล้วก็ ล้มหักเททิ้งอีกทีก็ครับก็ไปเลยครับทีนี้
ไปไหนครับ
หมดสี่ยกก็เป็นต่อประมาณสิบ สิบสามหนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายแดงนพกิจต่อแล้วก็ยกสุดท้ายครับ เจ้าเพชรมงคลจะเดินแต่ว่า ไม่มีแรงแล้วครับ เดินเข้าไปก็โดนเดินเข้าไปก็โดนครับ
ปลายยกสี่นี่เพชรมงคลทำท่าจะมาไม่มาแลนะ
ครับแต่ว่าไปโดนหมัดนะ
หนึ่งล้านหกแสนครับนิ่มๆครับดูครับดูเงินครับ คนอื่นเฮไม่ค่อยดังครับแต่พี่กัมปนาทครับ วันนี้ไม่ปล่อยเลยครับถือไม่ปล่อยทำไมพี่ไม่ปล่อยอ่ะ
มันหายากครับเงิน
เงินหายากแล้ววันนี้ทำไมนึกยังไงเข้ามาหาเงินในเวที
หายาก อ๋อมาเป็นกำลังใจพรรคพวกครับ
พัก
คิดถึง
พัก
คิดถึงฐานพวกกันมั้ง
เอ้ยจริงเปล่าพี่โอ้สวัสดีครับ
เมื่อไหร่จะไปเที่ยวพนมไม่ดี
พี่พี่หายไปนานนะ
ครับก็ประมาณเจ็ดเดือน
ขอขออนุญาตครับ ไปอยู่ไหนมาพี่
ตกลงจะสัมภาษณ์นักมวยหรือสัมภาษณ์หัวหน้าอ๋อ
เอาพี่ก่อนเลยครับไปอยู่ไหนมา พี่ไปรวบรวมเงินใช่ไหม
ก็ ครับรวบรวมเงิน
รวบรวมเงินมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็วันนี้ล้านหกครับล้านหกข้างละข้างละแปดแสน
ไอ้ที่หายไปนี่คือไปรวบรวมเงินมานะ
ครับ
เพื่อจะเอามาเล่นนพกิจ
ใช่ใช่
แล้วเล่นนอกไปอีกไหม
อ๋อตัวผมเองนี่ไม่ได้เล่นเลย
ในนี้ไม่มีของพี่เลยเหรอ
นี่นี่ไม่มีเลยครับของพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งนั้นเลย
จริงเหรอ จริงเหรอครับ
ผมเป็นคนไม่เล่นมวยอยู่แล้ว นอน
ทำไมพี่ต้องหวนกลับเข้ามาในเวทีครับ
วันนี้ถือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาให้ให้ไว้ใจแล้วก็ให้ความศรัทธาเราเอาของมวยเรามาเดิมพันเป็นล้าน วันนี้เลยต้องมาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็
เป็นไงครับศิษย์รักต่อยวันนี้
วันนี้ต่อยใช้ได้ครับแต่ว่ายังอืดไปนิดนึงยังต้องแก้ไขอีกหลายอย่าง
ยังมีเสียวนะ
การยังมีเสียว
เสียวตอนยกไหนครับ
จริงๆมวยอย่างนี้ถ้าปกติสมบูรณ์ดีๆไม่มีเสียวเลย
ต้องไม่เสียว
ต้องไม่เสียวก็ไม่ได้เฮเลยไม่ได้เฮเลย
วันนี้เสียว อืมวันนี้เสียวแต่รับนะ
มวยจริงๆก็มวย เสียวแต่รับ
ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
ไม่มีอะไรพูด
แล้วไหนมีอะไรจะบอกไหมว่า ต่อไปนี้จะไม่ออกแล้วจะเข้ามาเต็มตัวไหมหรือยังไง
ก็ก็ยังยังตอบไม่ได้แล้วแต่จังหวะแล้วก็งาน
ครับ
ตอนนี้ผมมีธุรกิจค่อนข้างเยอะไง
ที่หายไปนี่เพราะธุรกิจ
แล้วก็ ครับธุรกิจด้วย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่บอกน้อยใจ
ก็ตอนนั้นมันมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราหยุดไปแล้วก็ประกอบกับธุรกิจเราเริ่มโตเติบโตนะพอเติบโตปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งไม่ได้
ครับ อืม
แล้วเราก็เลยหาเพื่อนอย่างสองคนนี้ฮะที่มาดูแลแทนผม
สองคนนี้นะครับ
ครับครับผมนี่คือเพื่อนผมคิด
คือมาดูแล ค่ายกอกรรมนาถทั้งหมด
ครับคุณภาพไม่น้อยกว่ากัน
นพกิจมาเลยทางนี้เลยน้องหนักไหม
ไม่หนักครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
เออล้านกว่าครับ
ล้านกว่า มีของเราบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีแน่นะ
ครับผม
หนึ่งล้านหกรู้ไหมว่าคนต่อยได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ครับ
เขาเขาอัดฉีดไว้หนึ่งเขาหนักอัดฉีดไว้หนึ่งแสนบาท
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัดฉีดไว้อีกหนึ่งแสน
ใช่ถ้าชนะได้หนึ่ง
ค่าตัวเท่าไหร่ครับน้อง
ค่าตัวหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าวันนี้รับไปอีกแสนกว่าๆร่วมสองแสนนะ
ครับผม
เดี๋ยวบอกแฟนมวยหน่อยวันนี้เขาให้กำลังใจเราเยอะมาก
เออผมขอบคุณแฟนมวยทางบ้านมากครับแต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว
ครับผมทำ
สุดยอดจริงครับวันนี้เดิมพันหนึ่งล้านหกนะ
ครับ
เต็มเต็มครับนี่ครับเต็มเต็มผูกโบสวยงามครับไปอยู่ที่ กอกรรมนาถเรียบร้อยแล้วครับ ดีใจด้วยครับน้อง ฝากพี่ไว้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
คุยกับพี่โกแป๊บได้ไหม หัวอกเดียวกันเลยพี่ก็กินน้ำนักข่าวแล้วปกติซื้อวันนี้ถือว่าต่อยใช้ได้ใช่ไหมครับเพราะเราเพิ่งมาต่อยนะ
ครับ
แล้วมันจังหวะไหนวะน้องที่เราดูแล้วคู่ต่อสู้นี่มันออกมาโดยที่เราไม่ทันระวังตัว
โดนหมัดครับ
ช่วง
ไปยกสี่
แก่กลางยกนี่
วูบเลย
ฮะ
โดนหมัดเขาครับ
โดน
วูบเลยขาอ่อนเลย
เหรอช่วงที่กำลังตีตีเขาอยู่เขางัดหมัดมาใช่ไหม
ครับ
แข็งไหมนพกิจไง ดูแล้ว
ก็
ตัวแล้ว
ไม่
ไม่เท่าไหร่นะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าผม
แล้วที่
มันไปโดนไปพลาดก่อน
จะไปโดนหมัดก่อนนะแล้วเห็นขาเดินกันยังยังเจ็บตรงไหนครับ นี่อืมนี่ เตะไปโดนอะไรอ่ะ
โดนศอกครับ
นะ
โดนศอกครับ
มีนะอ๋อโดนศอกใช่ไหม แพ้ตรงที่เราเร่งลึกไม่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเราแพ้เหลี่ยมมวยหรือว่าเราแพ้จังหวะเขาคิดว่า
น่าจะ จังหวะ
จังหวะนะ
โดนไปโดนเขาก่อนครับ
แล้ววันนี้เดิมพันทั้งหมดล้านกว่าใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่ต้องเสียใจเข้าใจไหมพี่ก็หัวอกเหมือนเราปกติพี่จะซื้อน้ำเนี่ยแก้วละยี่สิบพี่ต้องเข้าไปกินน้ำนักข่าวนะไม่ต้องเสียใจนะน้องแก้ตัวใหม่ได้แก้ตัวใหม่ได้ ต่อยดี
สวัสดีครับ มามาแจ้งข่าว
ว่า
อ้อมน้อยครับอ้อมน้อยมีปัญหามวยยกออกไปหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวต้องรอน่าจะเป็นฟ้ามงคลหรือเปล่าครับฟ้ามงคล ป่วยกระทันหัน
อืม
ยกออกไปทั้งคู่ครับยังสิทธิ์ปากพนันตอนนี้นั่งกินยาแก้ปวดหัวอยู่ครับ หามวยมาแทนยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องติดต่อกันอีกทีครับปอหนุ่ยไปเกาะติดตาช่างมาแล้วก็ยังมีอีกโอ้สาพัฒครับเดี๋ยวไว้
ครับเดี๋ยวดูช่วง
ช่วงสุดท้าย
ตัดช่างแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูคู่เอก
อืม ครับ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ มวยนี้ไม่มียกสามยกสี่ยกห้า
สถานฟ้าอิมเนนแอร์แดงครับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบแปด